สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาชมสวนผสมผสานนะครับที่ได้สร้างไว้ซึ่งให้ผลผลิตภายในเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งมีทุกอย่างที่อยากกินเริ่มตั้งแต่พืชผักนะครับที่ผมได้ปลูกไว้ในสวนเห็ดตับเต่าไม่ว่าจะเป็นชะอมแล้วก็ผักบุ้ง ผักชี ใบชะพลูรวมไปถึงพวก สมุนไพรนี่เลยสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะครับเป็นพืชที่ชอบอยู่ในร่มเงารวมไปถึงพวกถั่วนะครับถั่วจะให้ผลผลิตภายใน 45 วันและจุดนี้ก็เพิ่งปลูกได้ 3-4 วันเองนะครับที่เห็นต้นกล้าเล็กๆเนี่ยเป็นถั่วค้างไม้ไผ่ครับ ถัดมาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นฟักทองที่ปลูกแบบง่ายๆรองพื้นแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ได้วางระบบน้ำดูขนาดใบก็ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวไม่มีโรคแมลงรบกวนมีคนถามหลายคนว่าเอ๊ะฟักทองเนี่ยเราจะไว้กี่ผลกี่ลูกดีผมแนะนำเลยว่าถ้าปลูกได้สักประมาณ 4-5 ใบนะครับก็เด็ดยอดออกผมเคยทำคลิปไปแล้วนะจากนั้นก็ เหลือไว้สัก 3 ผล 3 ลูกนะครับ3 ลูกพอคือผลแรกๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเด็ดออกนะแต่ผมไม่เด็ดออกผมจะเหลือไว้ 1 2 3 แล้วก็ช่วงปลายเนี่ยก็จะเด็ดทิ้ง ไม่ทิ้งนะครับเอาไปกินไปขายก็ได้ซึ่งในสวนเนี่ยก็จะมีทั้งพืชระยะสั้นระยะยาวแล้วก็พวกไม้ผลพืชระยะยาวมากก็คือไม้ยืนต้นจะเป็นไม้พยุงนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไม้พยุงแล้วก็มีสวนไผ่ที่เต็มไปด้วยไม้สักนะครับแล้วก็ไม้มะค่าไม้ประดู่เยอะแยะเลยเป็นสวนผสมผสานในสวนไผ่ไปเลยคือไม่เน้นปลูกไผ่อย่างเดียวนะครับไผ่ใช้ลำยาวนานเพราะว่ายิ่งตัดยิ่งแตกหน่อแต่ไม้ยืนต้นเนี่ย ปลูกไว้เป็นร่มเงานะครับเป็นโซนที่อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับสวนไผ่ผสมผสานแล้วก็มีโซนไม้ผลพื้นที่มีหลายรูปแบบครับมีทั้งดินลูกรังผมก็จะปลูกไผ่แล้วก็ ดินเหนียวจัดผมก็จะเอาทรายมารองพื้นแต่ส่วนใหญ่ในสวนเนี่ยผมจะใช้ถ่านบดนะครับมารองพื้นหลุมปลูกทุกต้นเลยก็มีของกินตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าตอนนี้กำลังเพาะเห็ดตับเต่าอยู่ในแปลงนี้เลยเห็ดปลวกเห็ดโคนก็เกิดในสวนหมดแล้วนะครับผมเคยทำคลิปการสร้างรังปลวกจำลองก็สามารถย้อนดูได้นะครับค้นหาดูได้ใน playlist รวมวิธีเพาะเห็ดซึ่งปีนี้ก็กำลังเพาะเห็ดตับเต่าแต่เห็ดอย่างอื่นได้กินหมดแล้วเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าก็ทำคลิปไปหมดแล้วนะครับเห็ดฟางได้กินภายใน10วันเห็ดนางฟ้า7วันส่วนเห็ดตับเต่าเนี่ยใช้เวลาประมาณ6เดือนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูผลต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมสำหรับแปลงเพาะเห็ดตับเต่าแปลงนี้ก็ถือว่าพาชมความสวยงามและของกินที่มีอยู่ในสวนเกษตรผสมผสานนะครับมีทั้งในดินบนดินแล้วก็ในน้ำครับปิดท้ายให้ชมปลาในบ่อซึ่งเลี้ยงไว้ 1,000 ตัวปีนี้ก็มีโครงการจะขยายอยู่ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ